ยวทั้งวันก็ยังเหนียว เดี๋ยวเรโอน่าจะบอกให้ว่าต้องเลือกเนื้อแบบไหน เพราะเนื้อแต่ละส่วนมันไม่เหมือนกันนะคะ เลือกผิดแกงพังแน่นอน 1. เลือกเนื้อที่มีทั้งเนื้อและมันแทรก แกงต้องเคี่ยวให้รสซึม เนื้อเลยต้องมีคอลลาเจนและไขมันพอประมาณ ส่วนที่เหมาะคือเนื้อหั่นแกงเสือร้องไห้หรือเนื้อสันคอ เนื้อเหนียวนิดๆ เคี่ยวแล้วนุ่ม เศษโคโต้หรือเศษดีวีซ่าก็ดี เพราะมันทำให้แกงมัน หอม หรือถ้าอยากเคี้ยวแบบกรุบๆ ก็ใส่เอ็นแก้ววัวเข้าไปด้วยเลย 2. ความสดและสีเนื้อก็สำคัญ ครั้งหน้าจะทำแกงลองเลือกเนื้อให้ถูก เนื้อต้องมีสีแดงเข้ม ไขมันขาว ครีม ไม่เหลืองนะคะ 3. ขนาดการหั่นก็มีผลต่อความนุ่ม ถ้าอยากได้เนื้อนุ่มเร็ว หั่นชิ้นบาง แต่ถ้าชอบเต็มคำ หั่นหนา 1-1.5 เซน ถ้าเป็นเนื้อแช่แข็งให้ละลายน้ำแข็งช้าๆ ในตู้เย็น เพื่อรักษารส และเคี่ยวให้คอลลาเจนสลาย และจำไว้นะคะ หั่นขวางเส้นใยเสมอ เนื้อจะนุ่มกว่าการหั่นตามเส้น ครั้งหน้าจะทำแกงลองเลือกเนื้อให้ถูก และแชร์เคล็ดลับนี้ให้เพื่อนทำครัวด้วย เรโอน่ามีเนื้อแกงพร้อมส่ง ทั้งเนื้อหั่นแกง เอ็นแก้ววัว คุณภาพดี เคี่ยวง่าย อร่อยทุกหม้อ สนใจสินค้าทักหาแอดมินที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย